สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าอันนี้คือผู้โชคดีหรือผู้โชคร้ายนะครับ มาทำ challenge กับพี่ปีเตอร์นะครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อคิงครับ
พี่คิงนะครับ อายุเท่าไหร่ครับพี่
ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองวันนี้มาทำ challenge
ใช่ครับ
ชกท้อง แล้วก็ถ้าเราแพ้ชนะก็มีบริจาคให้น้องหมาน้องแมวถ้าชนะก็รับเงินรางวัลไป แล้วก็พี่ปีเตอร์วันนี้มั่นใจไหมครับ <laughs> มีผู้โชคดีมาอีกแล้ว
ก็ ครับก็จะจะเจ็บหรือยังไงเราก็ต้องโชว์เพื่อนน้องหมาน้องแมวครับเพราะว่าเขาลำบากกว่าเรานะครับ
กติกาวันนี้เอายังไงครับพี่ปีเตอร์
ก็แล้วแต่เอ่อเฮียแกเลยครับเมื่อกี้เขาก็ขอเป็นซี่โครงอย่างเดียวนะครับ
request ซี่โครงพี่ปีเตอร์อย่างเดียวแล้วให้พี่ปีเตอร์ต่อยเชิญตรงไหนครับ เน้นเน้นตรงกลางไม่ไม่ไม่เน้นตรงไหน
ตรงกลางได้เลยครับ ไม่ครับไม่แน่นตรงข้างๆครับ
ไม่เอาซี่โครงขอพี่ปีเตอร์ตรงกลางส่วนพี่ขอซี่โครงพี่ปีเตอร์อย่างเดียวแลกกันหนึ่งต่อหนึ่งหมัดไปเรื่อยๆจนมีผู้ยอมแพ้นะครับ
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับ
นี่อ่ะพี่ก่อนเลย
โอเคพี่คิงก่อนนะครับ
อย่างนี้นะ
ยกแขนไว้นะครับพี่คิง ตามพี่ปีเตอร์นะครับแป๊บนึงครับโอเค
I guess so.
หมัดที่หนึ่งผ่านไปครับ หมัดที่สอง โอเคหมัดที่สองของพี่ปีเตอร์ครับ ขอกลางท้องอย่างเดียวนะครับ ไหวนะครับพี่คิงหมัดที่สามครับ หมัดที่สามพี่ปีเตอร์ครับ ยกมือไว้นะครับ
ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วนะครับพี่คิงไม่ไหวแล้วนะครับ
Thank you Thank you Thank you ยัง
จบที่สามหมัดนะครับคู่นี้ เดี๋ยวเช็คอาการพี่คิงแป๊บนึง ใช่ก่อนครับพี่
Well done, well done, well done. ดูก่อน
ขอบคุณมาก ขอถามความรู้สึกหลังนิดนึงครับพี่หลัง challenge
เออไม่ไหวแล้วครับไม่ไหว
โอ้โห พูดแล้วจริงพูดไม่ไหวแล้วนะครับก็เดี๋ยวให้ทางหลังไมค์เขาคุยกันว่าพี่คิงจะบริจาคเท่าไหร่แล้วก็ขอบคุณพี่ปีเตอร์มากนะครับที่ทำเพื่อสุนัข ทั้งหลายนะครับพี่ challenge นี้ขอบคุณครับ